สวัสดีครับผมก็สู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองครับผมสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาทุนในการสอบ สิบสี่ ครั้งครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละร้อยเก้าสิบ skill ละเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ถูกและดี Mister Phoops IELTS เท่านั้นนะจ๊ะ มาวันนี้นะครับ แปลลบกระดานหล่นนะวันนี้นะครับ Mister Phoops จะมาพูดถึงเรื่องของ Startup Product นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำ Startup สาย Product อยากจะผลิตหุ่นยนต์ อยากจะผลิตเทคโนโลยีที่มันเป็น Product ออกมาขายนะครับ ที่มันจะมี tech อยู่ในนั้นนะครับ ก็จะบอกบอกว่าภาพรวม overall เนี่ยมึงจะเริ่มทำ Startup Product มึงจะต้องทำยังไงนะจ๊ะ กูรู้ได้ยังไงนะครับ กูไป intern ที่ Startup ที่มันเป็นหุ่นยนต์นะที่สิงคโปร์มานะตอนที่กูอยู่ปี สาม ที่เคมบริดจ์นะครับ และกูก็ไปทำโปรเจกต์ที่เคมบริดจ์เกี่ยวกับการทำผลิตหุ่นยนต์ที่มันเป็นแบบหุ่นยนต์เก็บขยะหุ่นยนต์ที่เดินเองได้รู้ทางอะไรอย่างนี้นะ แล้วกูก็ศึกษาด้วยตัวเองตอนแรกกูก็สนใจอยากจะทำนะครับ เอาเป็นว่ากูจะมาให้ความรู้แล้วกันว่า overall ในการผลิตในการสร้างตั้งแต่ไอเดียนะมึงจะต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะและกูจะบอกด้วยว่ามึงจะเริ่มยังไงนะครับ เริ่มจากเล็กๆยังไงนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าใครบอกเฮ้ยพี่กูไม่อยากทำสตาร์ทอัพสายนี้หรอก Product นะหรือกูไม่อยากทำสตาร์ทอัพเลยนะถ้ามึงอยากจะเข้ามหาลัย แล้วมึงอยากจะเริ่มทำโปรเจกต์เขียน personal statement เขียน ซี วี ว่าเฮ้ยกูเคยทำโปรเจกต์อันนี้ มึงสามารถเริ่มทำได้เลยนะครับ ด้วยราคาที่ไม่ได้แพงขนาดนั้น ด้วยราคาที่ถูกมากๆ เอาอย่างนี้แล้วกัน และมึงสามารถหาวิธีทำจากอินเทอร์เน็ตได้มากมายนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูภาพรวมกันเลยนะครับ ว่าถ้ามึงอยากจะทำสตาร์ทอัพสาย Product มึงจะเริ่มยังไงเนาะคืองี้มึงก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ถ้ามึงอยากจะผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมาหนึ่งตัว ยกตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์ถูบ้านนะทรงเนี้ยใช่ไหมที่มันถูบ้านมึงกวาดบ้านมึงเดินไปเดินมานะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับกดปึ๊บปึ๊บมันก็จะเดิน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 วนรอบรอบบ้านแล้วข้างล่างก็จะมีเครื่องไม้ม็อบถูอะไรเงี้ยถ้ามึงจะผลิตหุ่นยนต์เหี้ยเนี่ยขึ้นมานะมึงจะต้องเริ่มยังไงบ้าง มันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบหลักๆมีอยู่สามอย่าง อืม อันแรกก็คือ mechanic อันที่สองคืออิเล็กทรอนิกส์หลายคนบอกเหี้ยอะไรเนี่ยพี่ แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ อันสุดท้ายซอฟต์แวร์ โอเค สามอย่างนี้คืออะไรนะครับ ถ้ามึงจะผลิตไอหุ่นยนต์ที่นี่ขึ้นมา มึงจะต้องมี สาม อย่างนี้ mechanic คือไอตัวข้างนอก ตัวพลาสติกข้างนอกนะครับ ล้อ เอ่อตัวโครงข้างนอกพลาสติกนะครับ ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเครื่องไม่ใช่เครื่องนะ สายไฟหรือว่าแผ่นเอ่อแผ่นวงจรข้างในครับอิเล็กทรอนิกส์เนาะอิเล็กทรอนิกส์นะและสุดท้ายคือซอฟต์แวร์คือไอตัวซอฟต์แวร์ที่กำหนดว่าวงจรตัวนี้มันจะเดินยังไงนะครับ โอเค โอเค เพราะนั้นถ้ามึงจะสร้างหุ่นยนต์ตัวเหี้ยนี้ขึ้นมา มึงก็ต้องมี mechanic อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ซอฟต์แวร์ โอเคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่อะไรก็ตาม mechanic อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ mechanic มึงต้องดีไซน์นะครับ ดีไซน์ขึ้นมา มึงสามารถเลื่อยไม้ เอ่อเอา cardboard พวกแบบกระดาษลังนะมาทำเป็น prototype ขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือมึงจะใช้โปรแกรมเรียกว่า แคด ก็ได้ ซี เอ ดี นะ มันเป็นโปรแกรมสำหรับการเขียน ทรี ดี Model นะครับ เนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติกูอยากผลิตไอ้ที่นี่ กูก็เข้าไปที่ แคด Model นะครับ วาดออกมาว่าพลาสติกมันต้องโค้งแบบนี้นะ มันต้องกลมมนแบบนี้นะ ล้อมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ พอมึงทำอย่างนี้ได้ขึ้นมาปุ๊บ มึงสามารถไปใช้ ทรี ดี Printer ปริ้นออกมาก็ได้ ทรี ดี Printer ก็คือเป็นแบบเครื่องปริ้นพลาสติกที่มันแบบตรงกับ แคด Model ของเราที่เราวาดนะครับ แล้วมึงก็เอามาประกอบประกอบประกอบกันกลายเป็นเครื่องเฮียนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือของ mechanic นะครับ มึงสามารถใช้ ทรี ดี Printer หรือแต่ ทรี ดี Printer มันก็ไม่ได้ถูกนะ มึงจะไปซื้อเนี่ยแม่งแพงนะ ถ้าเกิดว่าที่มหาลัยมึงใช้อยู่ หรือว่าที่โรงเรียนมึงมี มึงก็ไปใช้ของเขาก็ได้นะครับ โอเค คราวนี้ถัดมานะ ถ้าไม่มี ทรี ดี Printer ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร มึงก็ใช้อุปกรณ์ที่มึงมี เช่น เอ่อ เลื่อย ฮะ กระดาษลังก็ได้นะครับ กระดาษลัง เนาะ ให้มองว่า mechanic เนี่ยมันคือตัวข้างนอก มันคือตัวพลาสติกข้างนอกล้อทั้งหมด โอเคเนาะ แคด เป็นตัวดีไซน์นะครับ ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์นี่ก็คือวงจรข้างในนะ วงจรข้างใน วงจรข้างในเนี่ย มันมีอุปกรณ์อันหนึ่งเรียกว่า Arduino นะครับ Arduino เนี่ยหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับ มึง search เลย Arduino board นะ มันจะเป็นบอร์ดที่สำหรับสร้างลองใช้ในการสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Arduino Tutorial ในอินเทอร์เน็ตแม่งเยอะมากๆ มึง search เข้าไปเลย Arduino Arduino Tutorial นะครับ มึงสามารถซื้อเป็นกล่อง Arduino ก็ได้นะ คือกูอ่ะก็ซื้อมาเป็นกล่อง Arduino เหมือนกันนะ เดี๋ยวกูเอามาให้ดูดีกว่านะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กอไว้ก็ได้เฮียแป๊บแป๊บแป๊บรอกูแป๊บ มาละมาละ นี่ นี่นะครับ เป็นกล่องแบบ Arduino แบบนี้นะครับ มันจะเป็นกล่องที่ข้างในเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ มันจะมีอุปกรณ์มากมายนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์มีบอร์ดให้เยอะแยะมากมายนะครับ มีหลอดไฟให้มึงเล่นไปต่อนะครับ มีไอ้เหี้ยนี่อุปกรณ์เยอะแยะมากมายที่มึงสามารถไปลองเล่นไปลองใช้ดูได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Arduino กูซื้อมาสองกล่อง ไม่รู้ซื้อมาทำเหี้ยอะไรนะ ต่อก็ต่อกันสองสามทีนะ โอเค วงจร Arduino นะครับ ถ้ามึงอยากจะลองไปทำดู มึงก็ไปซื้อ Arduino มาลองเล่นนะครับ Arduino คืออะไร คือมึงต่อวงจร พอมึงต่อวงจร เช่น มันจะมีบอร์ด เสร็จปุ๊บ มึงต่อไปละ ต่อละ อ่า ต่อ ต่อ นะครับ ต่อให้ล้อที่เป็น mechanic มันหมุนได้นะ ล้อที่เป็น mechanic สี่ฝั่งมันหมุนได้ อ่า ยกตัวอย่างนะ แล้วก็มีแผงวงจรที่ ควบคุมกับ เอ่อ เครื่องส่งสัญญาณมาที่รีโมทคอนโทรลนะ มึงจะ control ไอ้รถหุ่นยนต์ตรงเนี้ย โอเคเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับ และสุดท้ายคือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เนี่ย มันจะมากับ Arduino เลย ถ้ามึงซื้อชุด Arduino นะครับ ไอ้มึงจะเขาจะให้บอร์ดมึงมานะครับ ซึ่งไอ้ตัวบอร์ดตัวเนี้ยมึงสามารถอัปโหลดโค้ด C plus plus ไม่ใช่ plus C ดิ C plus plus ที่เป็นซอฟต์แวร์ นะครับ ที่มึงสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมฟรีในอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วมึงก็เขียน แล้วพอมึงเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บ เขียนโค้ดคืออะไร มึงเขียนโค้ดว่าให้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันทำยังไง เวลากดปุ่มขวา มันจะเดินข้างหน้า เวลากดปุ่มซ้ายมันจะเดินไปข้างหลัง ยกตัวอย่างนะครับ พอมึงเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บ มึงก็อัปโหลดลง Arduino นะครับ กล่อง Arduino กล่องนึงก็กูไม่รู้ประมาณหลักพันมึงมั้งไม่รู้ หลักร้อยหลักพันมันก็แล้วแต่ว่ามึงจะซื้อกล่องไหนนะครับ มันก็มีเซตใหญ่เซตเล็กนะ เหมือนมึงซื้อเลโก้เหมือนมึงซื้อของเล่นชนิดนึงอ่ะ โอเคไหม แล้ว Arduino เนี่ยมึงจะทำอะไรก็ได้กับมันนะ มึงจะต่อกลายเป็นรถเก็บขยะ มึงจะทำให้มันเป็นแบบ แอล อี ดี โชว์รูป โชว์นู่นโชว์นี่ อ่ะ แล้ว แล้วแต่ว่ามึงจะทำอะไรกับมันนะครับ C plus plus อัปโหลดเสร็จปุ๊บ มึงก็ลองไปทำดูนะครับ แล้วคราวนี้ มึงก็สามารถใช้พวกกระดาษลังนะ หรือ อุปกรณ์ต่างๆ เลื่อยไม้มา แล้วมึงก็มาประกอบเข้ากับ Arduino board ของมึงนะ มันก็จะกลายเป็น prototype ของหุ่นยนต์ที่มึงต้องการเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทั้งหมดนะครับ ในการสร้าง prototype ตัวนี้นะ มึงสามารถทำไอ้แค่เนี่ยเป็นโปรเจกต์เล็กๆ ในการเขียนเข้ามหาลัย มึงสามารถทำไอ้แค่นี้เป็นโปรเจกต์เล็กๆในการเริ่ม Start up ของมึงก็ได้แล้วแต่มึงนะครับ อ่ะ แล้วพอมึงพอมึงมี prototype เสร็จปุ๊บทำยังไงนะครับ พอมึงมี prototype เสร็จปุ๊บมึงก็ต้องเริ่มมาละ มึงก็ต้องเริ่มทำให้ mechanic มันดีขึ้น mechanic มันดีขึ้นคือตัวกรอบนอก มึงก็ต้องไปสั่งเขาโรงงานเขาทำแล้วนะ โรงงานให้มันกลายเป็นพลาสติกสวยๆ หรือเหล็กเท่ๆนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ทำยังไง มึงก็ต้องเอา breadboard มาละ มึงก็ต้องใช้อะไรวะ ที่ กูไม่รู้เหมือนกันแม่งจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ แต่มึงก็ต้องใช้ไอ้ที่ร้อนๆแล้วเอาเหล็กมามาทำให้มันกลายเป็นวงจรที่ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่ breadboard ธรรมดานะครับ เป็นวงจรที่มัน fix นะ แล้วซอฟต์แวร์ก็ยังเหมือนเดิมก็ C plus plus ดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มึงจะต้องอัปเกรดก่อนที่มึงจะกลายเป็น Product ที่ขายแบบนี้ได้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้กูให้ความรู้ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามึงอยากทำสตาร์ทอัพสาย Product หรือมึงอยากทำโปรเจกต์ที่มันเป็นหุ่นยนต์เกี่ยวกับหุ่นยนต์ mechatronic มึงอยากจะเข้ามหาลัยเกี่ยวกับเซิร์ฟ mechatronic อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับหุ่นยนต์ขึ้นมา มึงสามารถทำได้วันนี้ โดยที่มึงไปซื้อ Arduino นะดาวน์โหลด C plus plus โปรแกรม และมึงก็ทำได้เลยนะ อุปกรณ์เนี่ยมันก็อยู่ในเน็ตซื้อได้ ความรู้ว่าจะทำยังไงก็อยู่ในเน็ต มึงลองไป search เลย Arduino Project ทำตามเขาทำตามไปเลยนะครับ ส่วนไอ้ mechanic ข้างนอกนะ พวกเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่มัน common sense มึงก็ไปใช้กระดาษลัง หรือมึงก็ไปใช้หาซื้อล้อมา แล้วมึงก็ลองคิดดูว่ามันจะประกอบยังไงให้มันวิ่งได้ให้มันโดนนะครับ กูเคยใช้ กูเคยทำโปรเจกต์อันนี้ใช่ไหม แล้วกูก็ใช้ mechanic ข้างนอกเป็นเลโก้นะทำให้รถแบทแมนที่อยู่หลังกูมันวิ่งได้นะครับ นั่นแหละ นี่คือทั้งหมดของ Startup สาย Product นะ ถ้ามึงอยากทำ Startup สาย Product ก็ลองดู โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งรีวิวไว้ช่อง Mister Phoops เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใครอยากเรียน IELTS ผม add line มาเลย เก้าร้อยสิบ ต่อ skill เท่านั้น เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด sub กด sub เข้าใจไหมโอเค see you bye bye.